สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูฝนจะได้มาพบกับนักเรียนนะคะ ในรอบหลายๆสัปดาห์นะคะ ตั้งแต่ช่วงโควิดนะคะ เราก็ไม่ได้เจอกันเลยนะคะ วันนี้คุณครูฝนจะมาสอนนะคะ ประวัติศาสตร์นะคะ ใน บทที่2นะคะ ก็คือบุคคลสำคัญนะคะ นักเรียนพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว เราไปกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาสไลด์ที่2กันเลยนะคะ บทที่2 บุคคลสำคัญในสมัยสุโขทัยนะคะ สมัยสุโขทัยนะคะ นับว่าเป็นสมัยที่มีความเจริญในด้านต่างๆนะคะ มีพระมหากษัตริย์นะคะที่เก่งกล้ามีความสามารถเป็นผู้นำนะคะในการสร้างสรรค์ความเจริญนะคะ ซึ่งก็ได้สืบทอดมาจนถึงปัจจุบันนะคะ เรามีพระมหากษัตริย์นะทั้งหมดนะคะใน 9 รัชกาลด้วยกันนะคะ ก็คือในเป็นราชวงศ์ของพระร่วงนะคะ ทีนี้เรามาพูดต่อนะคะว่าบุคคลสำคัญในสมัยสุโขทัยเนี่ยมีท่านใดกันบ้างนะคะ ที่มีความสำคัญนะคะ จนสืบทอดมาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ บุคคลสำคัญที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้นะคะ มีทั้งหมด 3 ท่านเก่งมากค่ะ รู้ได้ยังไงเนี่ย นะคะ ท่านที่1นะคะก็คือพ่อขุนศรีอินทราทิตนะคะ หรือที่นักเรียนเรียนมาแล้ว หรือที่ทราบมาแล้วก็คือพ่อขุนบางกลางหาวนั่นเองนะคะ ท่านที่2นะคะก็คือพ่อขุนรามคำแหงนะคะ หรือที่เราเรียกว่าพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะคะ และบุคคลท่านที่3ก็คือพระมหาธรรมราชาที่1ลิไทยนะคะ ในวันนี้นะคะคุณครูจะให้นักเรียนนะคะดูคลิปนะคะ ประวัติของบุคคลสำคัญทั้ง3ท่านนะคะ เดี๋ยวนักเรียนจะมาดูพร้อมๆกันนะคะถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรา คลิปแรกนะคะ ก็เป็นพ่อขุนศรีอินทราทิตนะคะ นักเรียนพร้อมแล้ว เราก็มาดูกันเลยนะคะ
เล่าเรื่องกษัตริย์ไทย สมัยสุโขทัย ประวัติ พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่หนึ่งแห่งราชวงศ์พระร่วง กรุงสุโขทัย เสวยราชสมบัติตั้งแต่พุทธศักราช 1792 ถึงปีใดไม่ปรากฏ พระนามเดิมคือ พ่อขุนบางกลางหาว มีมเหสีคือนางเสือง มีพระราชโอรสสามพระองค์ พระราชธิดาสองพระองค์ พระราชโอรสองค์ใหญ่สิ้นพระชนม์ตั้งแต่ทรงพระเยาว์ ส่วนพระราชโอรสองค์ที่สองและสามคือพ่อขุนบานเมือง และพ่อขุนรามคำแหง ทรงครองราชย์ต่อมาตามลำดับ เดิมพ่อขุนบางกลางหาวทรงเป็นเจ้าเมืองที่ใดไม่ปรากฏ แต่ข้อความในศิลาจารึกหลักที่สองทำให้ทราบว่าอยู่ใต้เมืองบางยางลงไป ก่อนราชวงศ์พระร่วง อาณาจักรสุโขทัยมีราชวงศ์พ่อขุนศรีนาวนำถุมครองอยู่ในรัชสมัยของพ่อขุนศรีนาวนำถุม ซึ่งเริ่มประมาณพุทธศักราช 1762 อาณาจักรสุโขทัยครอบคลุมถึงเมืองชอด ต่อมาอาณาจักรสุโขทัยตกอยู่ใต้อำนาจของขอม จนกระทั่งพ่อขุนผาเมือง โอรสของพ่อขุนศรีนาวนำถุม ทรงร่วมมือกับพ่อขุนบางกลางหาว ขับไล่ขอมออกไป พ่อขุนบางกลางหาว ทรงยึดเมืองศรีสัชนาลัยได้ และทรงเวนเมืองให้พ่อขุนผาเมือง พ่อขุนผาเมืองจึงอภิเษกพ่อขุนบางกลางหาว ให้เป็นกษัตริย์สุโขทัย พ่อขุนผาเมืองซึ่งเป็นพระชามาดา หรือลูกเขยของกษัตริย์ขอม ทรงยกพระนามศรีอินทรบดินทราทิต ซึ่งพระองค์ได้รับมาจากกษัตริย์ขอม มอบให้แก่พ่อขุนบางกลางหาว แต่พ่อขุนบางกลางหาวทรงใช้พระนามว่าพ่อขุนศรีอินทราทิต บางทีอาจจะทรงเห็นว่าพระนามเดิมมาจากคำว่าอินทรปัตบวกกับคำว่าอินทรและอาทิตย์ ซึ่งมีความหมายว่าอยู่ใต้อินทรปัตซึ่งเป็นเมืองหลวงของขอม ดังที่ปรากฏในศิลาจารึกหลักที่สองก็เป็นได้ พ่อขุนศรีอินทราทิตทรงสวรรคตเมื่อพุทธศักราช 1813 สิริอายุ 82 พรรษา
นักเรียนได้ฟังประวัติของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์กันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดู สรุปผลงานที่สำคัญของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์กันนะคะ ผลงานสำคัญของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์นะคะ ก็คือร่วมกับพระสหายจำได้ไหมเอ่ยว่าใครก็คือพ่อขุนผาเมืองนั่นเองเจ้าเมืองราชนะคะ ช่วยกันทำอะไรก็คือยึดเมืองสุโขทัยนะคะ จากขอมสมัดของลำพงนั่นเองนะคะ แล้วก็ได้เข้าครอบครองเมืองสุโขทัยนะคะ เป็นผลสำเร็จนะคะ แล้วพระองค์ก็ได้ขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกแห่งกรุงสุโขทัยนั่นเองนะคะ คราวนี้ เราก็ จะมาดูนะคะ ประวัติของบุคคลสำคัญอีกท่านหนึ่งก็คือท่านที่สองก็คือพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะคะ นักเรียนพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ
เล่าเรื่องกษัตริย์ไทย สมัยสุโขทัย พ่อขุนรามคำแหงมหาราช พ่อขุนรามคำแหงมหาราช เป็นพระมหากษัตริย์องค์ที่ 3 ในสมัยสุโขทัย พระองค์ทรงรวบรวมอาณาจักรไทยขึ้นเป็นปึกแผ่นกว้างขวาง ทั้งยังได้ทรงประดิษฐ์ตัวอักษรไทยขึ้น ทำให้ชาวไทยได้สะสมความรู้ทางศิลปะ วัฒนธรรม และวิชาการต่างๆ สืบทอดกันมามากกว่า 700 ปี พ่อขุนรามคำแหงเป็นพระราชโอรสองค์ที่ 3 ของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์กับนางเสือง พระเชษฐาองค์แรกสิ้นพระชนม์ตั้งแต่ทรงพระเยาว์ พระเชษฐาองค์ที่สองทรงพระนามตามศิลาจารึกว่าพระยาบาลเมือง ได้เสวยราชย์ต่อจากพระราชบิดา เมื่อสิ้นพระชนม์แล้ว พ่อขุนรามคำแหงจึงได้เสวยราชย์ต่อมา เมื่อพ่อขุนรามคำแหงมีพระชนมายุ 19 พรรษา ได้ทรงทำยุทธหัตถี มีชัยต่อขุนสามชนเจ้าเมืองชอด พ่อขุนศรีอินทราทิตย์จึงทรงขนานนามพ่อขุนรามคำแหงว่า พระรามคำแหง สันนิษฐานว่าพระนามเดิมของพระองค์คือ ราม เพราะปรากฏนามเมื่อเสวยราชย์แล้วว่า พ่อขุนรามราช สมัยนั้นนิยมนำชื่อปู่มาตั้งเป็นชื่อหลาน ในรัชสมัยของพ่อขุนรามคำแหง เป็นยุคที่กรุงสุโขทัยเฟื่องฟู และเจริญขึ้นกว่าเดิมเป็นอันมาก ระบบการปกครองภายในก่อให้เกิดความสงบเรียบร้อยอย่างมีประสิทธิภาพ มีการติดต่อสัมพันธ์กับต่างประเทศ ทั้งในด้านเศรษฐกิจและการเมือง ไพร่ฟ้าประชาชนอยู่ดีกินดี สภาพบ้านเมืองก้าวหน้า ทั้งทางเกษตร การชลประทาน การอุตสาหกรรม และการศาสนา อาณาเขตของกรุงสุโขทัยได้ขยายออกไปกว้างใหญ่ไพศาล พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ทรงประดิษฐ์อักษรไทยขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 1826 ทำให้อนุชนไทยสามารถศึกษาหาความรู้ต่างๆ ได้สืบเนื่องกันมาจนถึงปัจจุบัน ในด้านการปกครอง เมื่อพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ทรงขจัดอิทธิพลของเขมรออกไปจากเมืองสุโขทัย ในปลายพุทธศตวรรษที่ 18 การปกครองของกษัตริย์สุโขทัยเป็นแบบพ่อปกครองลูก พระมหากษัตริย์เปรียบเสมือนหัวหน้าครอบครัวใหญ่ ปกครองพลเมืองเสมือนลูกหลาน ช่วยให้มีที่ทำกิน คอยป้องกันไม่ให้คนอื่นมาแย่งชิงถิ่น ถ้าลูกหลานทะเลาะวิวาทกัน ก็ตัดสินคดีความด้วยความเป็นธรรม และยิ่งไปกว่านั้น พ่อขุนรามคำแหงมหาราชยังทรงใช้พระพุทธศาสนาเป็นเครื่องช่วยในการปกครอง โดยทรงสร้างพระแท่นมนังคศิลาบัตรขึ้น ให้พระเถรานุเถระแสดงพระธรรมเทศนา แก่ประชาชนในวันพระ ส่วนในวันธรรมดา พระองค์ก็เสด็จประทับเป็นประธาน ให้เจ้านายและข้าราชการปรึกษาราชการร่วมกัน เมื่อประชาชนเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา และประพฤติปฏิบัติตนในทางที่ดีที่ชอบ การปกครองก็จะสะดวกง่ายดายยิ่งขึ้น ในด้านความสัมพันธ์กับต่างประเทศ พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ทรงสร้างราชไมตรีกับพระยามังรายแห่งล้านนา และพระยางำเมืองแห่งพะเยาทางด้านเหนือ และทรงยินยอมให้พระยามังราย ขยายอาณาเขตล้านนาทางแม่น้ำกก แม่น้ำปิง และแม่น้ำวังได้อย่างสะดวก เพื่อให้เป็นกันชนระหว่างจีนกับสุโขทัย และยังได้เสด็จไปทรงช่วยเหลือพระยามังราย หาชัยภูมิสร้างเมืองเชียงใหม่ เมื่อพุทธศักราช 1839 อีกด้วย วรรณกรรมสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช สูญหายไปหมดแล้ว คงเหลือแต่จารึกหลักที่ 1 พุทธศักราช 1835 ถึงแม้จะมีข้อความเป็นร้อยแก้ว แต่ก็มีสัมผัสคล้องจองกันทำให้ไพเราะ เช่น ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว ลู่ทางเพื่อนจูงวัวไปค้า ขี่ม้าไปขาย เห็นข้าวท่านบ่ใคร่พีน เห็นสินท่านบ่ใคร่เดือด นับเป็นวรรณคดีเริ่มแรกของกรุงสุโขทัย ซึ่งตกทอดมาถึงปัจจุบัน โดยมิมีผู้ใดมาคัดลอกให้ผิดเพี้ยนไปจากเดิม จดหมายเหตุจีนระบุว่า พ่อขุนรามคำแหงมหาราช สวรรคตในปีพุทธศักราช 1841 พระยาเลอไทย ซึ่งเป็นพระราชโอรส เสวยราชย์สืบต่อมา
นะคะ นักเรียนก็ได้ทราบประวัติของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชไปแล้วนะคะ คราวนี้เราก็มาดูผลงาน ที่สำคัญของท่านนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็จากที่เมื่อกี้นักเรียนดูคลิปนะคะ ก็จะมีหลายอย่างเลยนะคะ เช่นนะคะ พระองค์ได้ทรงประดิษฐ์อักษรไทยนะคะ ไว้ขึ้นเมื่อประมาณพุทธศักราช 1826 นะคะ ท่านได้ส่งทูตนะคะไปยังประเทศจีนนะคะ ด้านพระพุทธศาสนาท่านก็บำรุงนะคะ เกี่ยวกับศาสนานะคะ มีการเผยแผ่พระพุทธศาสนานะคะ การปกครองพระองค์ก็ใกล้ชิดกับราษฎรมากนะคะ มีการแขวนกระดิ่งไว้ที่ประตูเมือง เพื่อให้ราษฎรเนี่ยได้มาสั่นกระดิ่งที่ประตูเมือง พระองค์จะได้ออกมาตัดสินคดีความด้วยพระองค์เอง เปรียบเสมือนการปกครองแบบพ่อปกครองลูกนะคะ แบบใกล้ชิดนะคะ มีการได้สร้างคลองคูเมืองนะคะ หรือที่เราเรียกว่าสริพงษ์นั่นเองนะคะ เอาไว้ใช้นะคะในยามจำเป็นเวลาที่เราขาดแคลนนะคะ เวลาที่เราแห้งแล้งเราก็จะมีน้ำใช้นะคะ อันนี้ก็เป็นผลงานที่สำคัญที่พระองค์เนี่ยทรงสร้างไว้ให้แก่ ประชาชนราษฎรจนมาถึงปัจจุบันนะคะ คราวนี้เราไปดูต่อเลยนะคะ บุคคลสำคัญอีกนะคะ ก็คือ นะคะ พระมหาธรรมราชาที่1หรือว่าลิไทยนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราดูคลิปวิดีโอพร้อมๆกันเลยนะคะ
ประวัติและผลงานของพระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง พระยาลิไทย สวัสดีค่ะน้องๆ เมื่อครั้งที่แล้วเราได้เรียนรู้ประวัติบุคคลสำคัญกันไปสองพระองค์แล้วนะคะ และตอนนี้พี่ยังติดค้างน้องๆอยู่อีกหนึ่งท่าน จำได้ไหมคะว่าเป็นใคร เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ บุคคลท่านนี้คือพระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง พระยาลิไทย โดยมีพระราชประวัติดังนี้ พระมหาธรรมราชาที่หนึ่งหรือพระยาลิไทย ทรงเป็นพระมหากษัตริย์อาณาจักรสุโขทัย ราชวงศ์พระร่วง ลำดับที่ 5 น้องๆ คะ ต่อไปเรามาดูพระราชกรณียกิจของพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งกันนะคะ เริ่มจาก ด้านการเมืองการปกครอง พระมหาธรรมราชาที่หนึ่งทรงฟื้นฟูและปรับปรุงบ้านเมืองในด้านการป้องกันราชอาณาจักร ทรงดำรงฐานะเป็นพระมหาธรรมราชา โดยนำหลักทศพิธราชธรรมของพระพุทธศาสนามาเป็นหลักในการปกครอง ด้านศาสนาในขณะที่ทรงครองราชย์มีพระราชศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก ทรงผนวดในพระพุทธศาสนาในขณะที่ทรงครองราชย์ที่วัดป่ามะม่วง ทรงสร้างและบูรณะวัดมากมายหลายแห่ง รวมทั้งการสร้างพระพุทธรูปที่งดงาม เช่น พระศรีศาสดา ปัจจุบันประดิษฐานที่วัดบวรนิเวศ จังหวัดกรุงเทพมหานคร พระพุทธชินราช ประดิษฐานอยู่ที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ จังหวัดพิษณุโลก และพระพุทธชินสีห์ประดิษฐานที่วัดบวรนิเวศ จังหวัดกรุงเทพมหานคร ด้านอักษรศาสตร์ ทรงมีความรู้แตกฉานในพระไตรปิฎก และทรงพระราชนิพนธ์หนังสือไตรภูมิพระร่วง หรือไตรภูมิกถา เพื่อสอนประชาชนให้ยึดมั่นในคำสอนทางพระพุทธศาสนา เกรงกลัวต่อบาป ประกอบแต่กรรมดี ละเว้นกรรมชั่ว ซึ่งมีส่วนสำคัญในการสร้างความสงบสุขของกรุงสุโขทัยต่อมาได้ เดี๋ยวพี่จะสรุปให้น้องๆฟัง เพื่อที่จะได้เห็นภาพความชัดเจนมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันเลยนะคะ บุคคลสำคัญคือ ผู้ที่ทำความดีสร้างผลงานดีเด่น และได้อุทิศตนเพื่อประโยชน์สุขของประเทศชาติ บุคคลสำคัญในสมัยสุโขทัย เช่น พ่อขุนศรีอินทราทิต พ่อขุนรามคำแหงมหาราช และพระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง หรือพระยาลิไทย ผลงานที่ทรงสร้างสรรค์ไว้ล้วนมีคุณค่า เกิดประโยชน์สูงสุดต่อการพัฒนาอาณาจักรสุโขทัยให้มีความเจริญรุ่งเรือง ทั้งด้านการเมืองการปกครอง เศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรม เป็นรากฐานของเอกลักษณ์ความเป็นไทยสืบต่อมาจนถึงปัจจุบัน เราทั้งหลายควรรำลึกถึงประวัติและผลงานของท่านบุคคลเหล่านี้ และนำแบบอย่างที่ดีงามนำมาปฏิบัติในการดำเนินชีวิตประจำวัน เอาละค่ะน้องๆ ตอนนี้เราได้เรียนรู้เรื่องบุคคลสำคัญในสมัยสุโขทัยกันเรียบร้อยแล้ว เป็นยังไงบ้างคะน้องๆ วันนี้เราได้เรียนรู้กันพอสมควรแล้ว น้องๆ อย่าลืมกลับไปทบทวนอยู่อย่างสม่ำเสมอด้วยนะคะ วันนี้หมดเวลาลงแล้ว พี่ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ค่ะนักเรียนก็ได้ดูนะคะประวัตินะคะของบุคคล สำคัญทั้ง3ท่านแล้วนะคะแต่ก่อนอื่นเราต้องมาสรุปนะคะบุคคลสำคัญอีกท่านสุดท้ายก็คือพระมหาธรรมราชาที่1หรือว่า พระยาลิไทยนั่นเองผลงานที่สำคัญที่เด่นชัดมากก็คือพระองค์ทรงนิพนธ์หนังสือเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเรื่องไตรภูมิพระร่วงนะคะซึ่งเป็นหลักในการใช้ในการศึกษานะคะในเรื่องของด้านศาสนานะคะซึ่งเราควรที่จะต้องศึกษากันไว้นะคะเพราะว่าสามารถจะนำมาปรับ นะคะใช้ในการดำเนินชีวิตของเราได้นะคะ ทีนี้นะคะวันนี้นะคะเราก็ได้นะคะเรียนรู้นะคะประวัติของพระองค์ทั้ง3ท่านแล้วได้จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วทีนี้นะคะคุณครูก็อยากจะให้นักเรียนนะคะ อยากให้นักเรียนเนี่ยนะคะไม่ลืมนะคะที่จะทบทวนนะคะประวัติของบุคคลทั้ง3ท่านที่สำคัญนะคะนักเรียนจะต้องทำแบบทดสอบใน Google Form นะคะซึ่งคุณครูเนี่ยจะส่งนะคะ แบบทดสอบเนี้ยไปใน Google Form นักเรียนสามารถที่จะไปคลิกแล้วก็ทำได้เลยนะคะทุกชั้นเลยนะคะคุณครูก็จะส่งให้นะคะตั้งแต่ห้อง1นะคะไปถึงห้อง9เลยนะคะก็จะมีทุกคนสามารถไปคลิกเลือกชื่อตัวเองเลขที่ตัวเองแล้วนักเรียนก็ทำนะคะแล้วก็ส่งคำตอบมานะคะคุณครูก็จะตรวจให้แต่จริงๆแล้วเมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วเนี่ยนะคะก็ข้อสอบนั้นก็จะ เฉลยและบอกนักเรียนเลยว่านักเรียนได้คะแนนเท่าไหร่นะคะคุณครูหวังอย่างยิ่งว่านักเรียนทุกคนจะสามารถทำแบบทดสอบในครั้งนี้ได้นะคะแล้วคราวหน้าเราค่อยมาพบกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้คุณครูไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบาย